ก็กล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับและท่านผู้ชม ช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับผม ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางตัวเลข รัฐบาลไทยนะครับ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ก็มีแนวทางมาฝากกันเช่นเคยนะครับสำหรับ วันนี้เป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็มของรัฐบาลไทยนะครับเป็นชุดเต็มซึ่งเป็นคลิปแรกของงวด งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขกันเราก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ทุกชนิดนะครับขออภัยครับลมแรงไปหน่อย ก็ก่อนจะดู แนวทางชุดเต็มวันนี้นะครับก็มาดู สรุปนะครับมาดูสรุปของ งวดที่ผ่านมานะครับชุดเต็มงวดที่ผ่านมานะครับ ว่าเลขเข้า อะไรบ้างนะครับผม ก็งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา งวดวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งที่ผ่านมานะครับชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็ เลขในตารางก่อนนะครับเลขในตารางก็ มีเก้าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ห้าสี่นะครับ ผลปรากฏว่าเลขออกนะครับเลขออก ห้าหนึ่งเก้านะครับ ห้าหนึ่งเก้าแล้วก็ข้างล่างก็สี่เจ็ดนะครับผมก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับในตารางนะครับสามตัวก็แตกนะครับสามตัวห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้านะครับ ส่วน สองตัวก็สี่เจ็ดนะครับเข้านะครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งแตกสามตัวด้วยนะครับในตารางนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ เข้าเหมือนกันนะครับ ส่วน จับคู่นะครับจับคู่ชุดเต็มก็มี แตกที่เจ็ดสี่ ตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับนะครับผม ส่วนหนึ่งเก้านะครับล่างหนึ่งเก้านะครับเข้าตรงๆนะครับผมเข้าตรงๆเลยนะครับ ก็ นำไปเป็น นำไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์ท่านอื่นได้นะครับสำหรับชุดเต็มนะครับก็ เพราะมีตั้งสิบห้าชุดนะครับรอหรืออยากจะรอเลขตัดก็ได้นะครับเลขตัดจาก ทางช่องนะครับผม ชุดตัดก็จะมีนะครับแต่บางทีก็ไม่เข้านะครับ แต่บางทีก็ไม่เข้านะครับผม อย่างงวดที่แล้วนะครับก็ไม่เข้านะครับ ก็ มาตามต่อ งวดนี้กันครับ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าด้วยนะครับผมก็เป็นช่องใหม่นะครับก็ ช่วยเป็นกำลังแรงใจนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งให้ และกดแจ้งเตือนนะครับกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งไว้รู้ด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิป ใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆแม่นๆนะครับผมก็ กดติดตามไว้เลยนะครับ แอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นในหน้าจอโทรศัพท์ท่านทันทีนะครับผมก็ กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชุดเต็มนะครับชุดเต็มบนล่างนะครับผม ชุดเต็มบนล่าง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ชุดเต็มบนล่างในตารางนะครับมีศูนย์มีแปดมีหก นะครับศูนย์ แปด หก ข้างล่างก็ อ๋อ ศูนย์ แปด หก เก้า สาม ห้านะครับศูนย์ แปด หก เก้า สาม ห้านะครับผม ถ้ามีใครไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้นะครับก็นำไปจับเองได้เลยนะครับผมนำไปจับคู่เองได้เลยนะครับ รับประกันได้ว่าจะต้องมา แน่นอนหนึ่งคู่นะครับอย่างน้อยนะครับต้องมาหนึ่งคู่นะครับผม ส่วนจับที่จับคู่นะครับจับคู่ก็มี หกมีสาม ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม แปด ห้า หก สาม สาม ห้า เก้า ห้า หก เก้า เก้าศูนย์ หกห้าเก้าศูนย์ อ่าเก้าศูนย์ขออภัยครับเบิ้ลสองครั้งเลยนะครับ เก้าศูนย์เบิ้ลสองครั้ง เป็นเก้าอะไรเอ่ย เก้าห้า ตัวเน้นก็มีศูนย์หกนะครับศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สามนะครับ ศูนย์แปด แปดหก แปดสาม สามห้าแล้วก็หกห้านะครับนี่คือตัวเน้นนะครับตัวเน้นขีดเส้นใต้สีสี สีส้มนะครับส่วนตัวรองก็คือ ศูนย์ห้า แปดห้า หกสามแล้วก็หกห้านะครับก็บนล่างนะครับก็นำไป ลงทุนได้นะครับผมนำไป ซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับซื้อลอตเตอรี่ได้ ก็มีแปดเก้าตัวนะครับแปดเก้าอีกตัวหนึ่งนะครับผมเก้าแปดนะครับ ส่วนชุดพวกนี้นะครับน่าจะไม่มานะครับคิดว่านะครับน่าจะไม่มานะครับผม ตัดออกได้เลยนะครับ ก็ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็ ใช้สติก่อนจะ ลงทุนนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับผมก็ ใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ ก่อนจะลงทุนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแนวทางเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ให้ทุกคน ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับก็ โชคโชคมันหมานนะครับพี่น้อง สำหรับ ชุดเต็มนะครับก็ให้ทุกคน ทำมักนะครับท่านมักก็นำไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะครับนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม ยังบ่มั่นใจก็เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นได้ครับเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นก็ได้ เพราะว่า เลขแต่ละสำนักสำนักบ่คือกันนะครับถ้าเลขตรงๆกันอ่าไม่ตรงกันนะครับอาจจะ เป็นตัวที่เฮามักได้นะครับก็ ต้องไปตัดสินใจเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน นะครับ โชคดีแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมขอให้โชคให้ว่า ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมเงินไหลนองทองไหลเข้านะครับเนาะ สวัสดีครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเด้อแคปหน้าจอไว้เลย